อ่ะมาครับ เรามาพบกับเลขกำลังสองชุดสุดท้ายนะฮะก่อนจะถึงเลข3หลักเนาะ91กำลังสองจนถึง100กำลังสองครับก็หลักการเดิมครับใช้เทคนิคของการทำกำลังสองสมบูรณ์หรือ square perfect หรือบางคนก็เรียก perfect square เนาะ perfect square จะมีกรณีที่เป็นบวกกับกรณีที่เป็นลบนะครับจาก อันนี้ พี่นับจาก91ขึ้นไปจนถึง100ใช่ไหมฮะเพราะนั้นชุดที่เป็น90เป็นตัวเริ่มต้นเนาะชุดที่เป็น90เป็นค่า a ก็คือ90กำลังสองได้ 8,001 เนี่ย เราจะมีพจน์ที่เพิ่มมาเป็นเราจะมีตัวที่เพิ่มก็คือ 2ab บวก b square ไว้ใช้สำหรับเลข91 92 93 94แต่ถ้าเป็นเลขที่เป็น96 97 98 99เราจะใช้ตัวตั้งต้น a เป็น100หรือ100กำลังสองก็คือ 10,000 แล้วไปหักออกว่า 90x กำลังสองจะได้เท่าไหร่นะครับโอเคเนาะอ่ะเริ่มต้นตัวแรกเลยครับอันนี้น่าจะง่ายสุดแล้วแหละ ตัวแรกของเราเลยครับก็คือ91กำลังสอง เกิดจากอะไรครับเกิดจาก90บวก1ทั้งหมดกำลัง2โอเคเนาะมันก็ได้เป็น90กำลังสองเป็นตัวเริ่มต้นนะครับบวก2หน้าหลัง2คูณหน้า90คูณหลังเป็น1แต่พี่จะคูณรวบเลยเนาะ2คูณ90คูณ1ก็คือ180ครับโอเคเนาะแล้วเรายึด180ไว้เลยนะเพราะเดี๋ยว180จะต้องคูณเพิ่มเข้าไปถ้าเรามีตัวหลังที่ไม่ใช่1นะครับโอเคเนาะแล้วก็บวกกับหลังก็คือ1กำลังสองซึ่งก็คือ1อะไรครับอันเดียวกันเนาะ อ่ะมารันเลขครับ90กำลังสอง 8,001 ตัวที่เราเพิ่มมา180บวก1ก็คือ181เนาะอันคำตอบออกมาเป็น8 2 8 1ครับ เวลาสอนคลิปนี้นี่บางทีมีความรู้สึกว่าเหมือนสอน ตัวเลขไว้ คำนวณอะไรบางอย่าง อาจจะคำนวณแล้วสมมุติว่าเราถูกเลขท้าย3ตัวอะไรอย่างนี้ก็เอามาแบ่งพี่ได้นะครับ <laughs> ถัดไปครับ92กำลังสองครับ โอเค90บวก2ทั้งหมดกำลัง2เห็นเนาะก็90กำลังสองเหมือนเดิม ตัวกลางครับมันเป็น2เท่าของ180ก็คือ360แล้วก็บวกกับตัวหลังก็คือ2กำลัง2นะฮะโอเคงั้นรวมเลขครับ 8,001 เลขหลังครับ360บวก2กำลัง2คือ4เนาะก็เป็น3 6 4นะฮะรวมเลขออกมาเป็น8 1กับ3ก็4 6 4 8 4 6 4ครับคือ92กำลังสองเนาะถัดไปครับ93กำลังสองครับ90บวก3ทั้งหมดกำลัง2เหมือนเดิม90กำลังสองบวก 3เท่าของ180ใช่ไหมฮะ3เท่าของ180ก็คือ540 18 3 54นะฮะเห็นเนาะแล้วก็บวกกับตัวหลังครับ3กำลังสองซึ่งก็คือเลข9อะไรเนาะ นะฮะก็เป็น 8,001 ตัวตั้งต้น90กำลังสองเนาะบวกกับ540บวก9 549นะครับเลขออกมาเป็น8 6 4 9เนาะถัดไปครับ94กำลังสองครับก็90บวก4ทั้งหมดกำลังสอง90กำลังสองเหมือนเดิม4เท่าของ180ตัวบนเลยตัวแรก4เท่า180 18 4ก็ได้ครับบางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้น18 4 8 4 3 2 8 2 6 3 4 1 4บวกอีก3เป็น7ก็เป็น7 2แล้วค่อยเติม0เนาะก็เป็น720นะครับแล้วก็บวกกับ4กำลังสองเนาะอ่ะยึดหลักครับ90กำลังสอง 8,001นะฮะแล้วก็2เลขที่เพิ่มเข้ามา720บวก4กำลังสอง16 720บวก16 7 3 6เนาะรวมเลขครับ8 8 3 6ถัดไป95กำลังสองเลขนี้เราคุ้นแน่นอนครับเราใช้เทคนิคการเอาหลัก10ก็คือ9นะครับคูณเลขถัดไปของ9ก็คือ10แล้วลงท้ายด้วย2 5 9คูณ10 90แล้วลงท้ายด้วย25ก็9025ตรงเนาะไปต่อครับถัดไป96 96กำลังสองเนี่ยเราจะยึดตัว100เป็นตัวตั้งเนาะแล้วเราหักออก4นะครับ เห็นเนาะมันก็จะเป็น100กำลังสองนะครับทีเนี้ยเครื่องหมายลบเนี่ยเราลองคิดแบบเป็น2หน้าหลังนะครับ2หน้าหลังก็คือเอา2คูณ100เห็นปะแล้วก็คูณกับ4นะครับ2คูณ100ก็200 200คูณ4ก็800ใช่ไหมฉะนั้นก็เป็นลบ800แล้วก็บวกกับ4กำลังสองเห็นไหม ยึดหลักเหมือนเดิมครับ100กำลังสอง เรียนนิดนึงนะฮะเวลาเขียนจะยากนิดนึงนะครับแล้วก็ลบ800บวกกับ4 4ก็คือ16โอเคเนาะครับลบ800บวก16ก็ลบ7 8 4เห็นไหมหรือบางคนนะถ้าไม่อยากทำเป็นลบ784ก็ได้นะครับลูกเราอาจจะเอา 10,000 ลบ800ก็ได้ครับถ้า 10,000 ลบ800ก็คือ 9,200ใช่เปล่าแล้วเอา 9,200 บวก16จะเร็วกว่าไหมนั้น ก็เป็น 9216 ครับก็เป็น9 2 1 6เห็นไหม ต่อครับ97กำลังสองโอเคใกล้ความจริงแล้วครับ ใกล้ร้อยแล้ว100ลบ3ทั้งหมดกำลังสองโอเค100กำลังสองลบ2หน้าหลัง2คูณ100 200 200คูณ3 600นะฮะแล้วก็บวกกับ3กำลังสองเนาะโอเคงั้นมาเริ่มเลย100กำลังสอง 10,000ตัวตั้งนะครับแล้วก็ลบกับ600แล้วก็ค่อยบวก9ก็ได้ เห็นร้อยไม่ใช่ร้อยหมื่นลบ600 9,400ใช่ไหม 9,400บวก9ก็ 9,409ครับ9409แค่นั้นเองเห็นเนาะถัดไป98กำลังสองครับ100ลบ2ทั้งหมดกำลังสองเนาะ100กำลังสองลบ2หน้าหลัง2คูณ100ได้200 200คูณ2 400ก็ลบ400สังเกตนะว่าเลขมันจะลดลงเหลือ800 600 400เลขคู่นะครับแต่มันลดลงทีละ200อะเนาะ นะแล้วก็บวกกับ2กำลัง2โอเคออกมาเป็น 10,000 เลขเดิมเลยนะฮะลบ400แล้วก็บวก4โอเคออกมาเป็น 10,000ลบ400ได้ 9,600นะครับ 9,600บวก4ก็ 9,604 9604ไปต่อครับ99กำลังสอง100ตั้งลบ1ทั้งหมดกำลัง2โอเคก็เป็น100กำลังสองลบ200นะครับ2เท่าของหน้า ก็คือ1 200ก็คือ2คูณ100ก็เป็น200นะครับแล้วก็คูณ1ก็เป็น200เหมือนเดิมครับแล้วก็บวกหลังกำลังสองคือบวก1กำลังสองเนาะออกมาเป็น 10,000 เหมือนเดิมครับเห็นเนาะลบ200แล้วค่อยบวก1 10,000ลบ200ได้ 9,800 9,800บวก1ก็9801ครับ แล้วก็เลขสุดท้ายในชีวิตของเรา100กำลังสองคือ 10,000 ครับ100กำลังสองได้ 10,000 เพราะว่า100กำลังสองก็คือการที่เราเบิ้ล0 2รอบ2 0 2ตัว0 2ตัวเบิ้ล2ครั้งก็คือ0 4ตัว0 4ตัวก็คือ1แล้วก็เขียน0 4ตัวก็คือ 10,000 นั่นเอง เห็นนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมนะก็ขอให้พวกเรานะครับผมนะที่ เจอเลขกำลังสองนะครับที่เยอะๆถ้ารู้สึกว่าจำไม่ได้ไม่เป็นไรใช้ไปเลยครับลูกสูตรของมันก็คือสูตรที่เป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสองหรือ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองโดยใช้ตัวเริ่มต้นเป็นหลัก10ที่ลงท้ายด้วย0มันจะทำให้หนู follow ในการคำนวณได้ง่ายนะครับลูกนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับถ้าเราเจอเลขที่มันมากกว่า100แล้วใช้หลักการเดิมในการคำนวณโอเคนะครับประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าถามว่าจะมีเลขเกิน100กำลังสองไหมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูก่อนนะครับว่าเลขที่เกิน100เนี่ยมันมีตัวไหนที่มันออกประจำบ้างถ้ามันมีตัวที่ออกบ่อยๆเดี๋ยวพี่จะ recap มาให้ว่าตัวที่ออกบ่อยเนี่ยมันจะเป็นเลขประมาณไหนแล้วทำไมมันถึงออก อาจจะเป็นเลขที่ออกมาเป็นเลขตองอาจจะเป็นเลขเรียงอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะเป็นเลขที่มันมีคุณสมบัติอื่นๆนะก็ทิ้งไปประมาณนี้เนาะเราอย่าลืมฝึกเพิ่มเติมนะครับลูกนะตั้งแต่เลข1กำลังสองถึง100กำลังสองถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพี่อาจจะมาทวนให้ตั้งแต่เริ่มต้นอาจจะมีคลิปรวมเลย1กำลังสองถึง100กำลังสองนะ เห็น